การเริ่มต้นการทำการตลาดออนไลน์สำหรับแบรนด์น้องใหม่ วันนี้เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับแบรนด์น้องใหม่ที่ต้องมีการสร้างตัวตน และการรับรู้ของแบรนด์ ในช่วงแรกจะส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาว 1 เลยการวางรากฐานของแบรนด์ให้ชัดเจนกำหนดตัวตนของแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสี ชื่อ โลโก้ แล้วก็สโลแกนของแบรนด์ค่ะ แบรนด์สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าบ้าง หรือทางแบรนด์เองมีจุดเด่นอะไรบ้าง ตรงนี้ต้องบอกให้ชัดเจนค่ะ 2. กลุ่มเป้าหมายค่ะ เราจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ เพศอะไร มีความสนใจด้านไหน หรือแม้กระทั่งการเล่นแพลตฟอร์มไหนบ้าง และก็ความต้องการของลูกค้ามีอะไรบ้าง เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในเรื่องของการรู้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนของแบรนด์เราเอง 3. การสร้างตัวตนผ่านโลกออนไลน์ค่ะ แน่นอนค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มไหนบ้าง เช่น ถ้าเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok เราอาจจะมีการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอสั้น หรืออาจจะทำเป็นไวรัล หรือถ้ากลุ่มลูกค้าของเราอยู่ในกลุ่มของ Instagram อาจจะมีการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของรูปภาพที่สวยงามและก็ดึงดูดรวมถึงไลฟ์สไตล์ของตัวสินค้า หรือถ้าจะเป็นอยู่ในกลุ่มของ Facebook เราอาจจะมีการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของบทความหรือว่าเนื้อหาสาระ ถ้ากลุ่มลูกค้าอยู่ในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ก็อาจจะมีการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของคอนเทนต์แล้วก็คำอธิบายที่ดึงดูดใจ รวมถึงนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหน เราอาจจะมีการใช้การไลฟ์สดเข้ามาร่วมด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการมองเห็นในอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ 4 นะคะ มีการใช้โฆษณาในการเร่งการมองเห็นให้กับแบรนด์ TikTok Ad Facebook Ad Instagram Ad และก็รวมถึง Google Ad ด้วยค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มการมองเห็นให้กับแบรนด์ 5. อาจจะมีการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เช่น ในเรื่องของการตอบแชทลูกค้าให้เร็ว และก็รวมถึงมีการสร้างคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าใหม่ จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเก่าเพื่อคืนกำไร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการที่สร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าค่ะ 6 นะคะสำหรับแบรนด์ที่เริ่มต้นใหม่ควรจะมีการใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือ Micro Influencer ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำการตลาดค่ะ เพราะว่ามีต้นทุนที่ต่ำและก็สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างกว้างขวาง แบรนด์น้องใหม่นะคะ ควรที่จะเริ่มต้นจากการสร้างตัวตนในโลกของออนไลน์ ให้แข็งแกร่ง เน้นการให้คุณค่า และก็การเชื่อมโยงกับลูกค้าโดยตรง มีการใช้โฆษณาและก็ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่จะเพิ่มการเข้าถึงของแบรนด์ค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพจ LAMSAM_INFU แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ